สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับมุกค่ะ มุกก็ยังนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกับผ่านรายการคุยข่าวเช้านั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พันเอกยุทิศพันทวีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหม ครบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีนะคะ ดำเนินการมอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย แล้วก็หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ และอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ ผู้ที่ปฏิบัติงานและบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงผู้ถูกกักตัวจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะ ในพื้นที่ ณ ศูนย์กักตัวในชุมชน ซี ไอ นะคะ บ้านน้ำตกพัฒนาหมู่ เจ็ด ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ยังคงอยู่กันที่สำนักงานพัฒนาภาคสามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟหมาไฟป่านะคะ หมอกผะหมอกควัน อำเภอเชียงดาว เฝ้าติดตามสถานการณ์ไฟป่า และก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และก็ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน สิบสอง นาย ร่วมกันทำแนวกันไฟป่าบริเวณชุมชน บ้านแม่กะ หมู่ที่ แปด ตำบลเชียงดาว โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ในพื้นที่ณที่ว่าการอำเภอเชียงดาว และป่าชุมชนบ้านแม่กะ ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด อย่างเช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน การเว้นระยะห่างนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้าเช็คเอาท์ออกทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ